Good morning เพื่อน โอ้ยหนาวหนาว ไปช่วยต้นไม้พริกก็สวนเก็บหมดแล้วนะคะ ถ้าอยู่เมืองนอกนี้ เขาจะเก็บหมดเกลี้ยง ตอนคลิกไปดูคลิปเก่าๆ โอ้ยตื่นขึ้นมาต้องดื่มน้ำชาหรือกาแฟร้อนๆก่อน ข้างนอกหนาวมากแต่วิจะเปิดไฮซุง <laughs> เพราะว่าเป็นระบบ เดี๋ยวไปเปิด มืดตื้อๆข้างนอกมืดตื้อๆไปดื่ม ไปดูก่อน ไปช่วยต้นไม้มา ต้นไม้วิวีตายหมดแล้ว เห็นวิวีไหม เห็นวิวีไหม หนาวหนาว ไปดื่มน้ำชา Good morning หนาวมากหนาว หนาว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  หนาว เห็นวิวีไหมคะวิวีหนาวมากหนาว ไปดื่มน้ำชาด้วยกัน ไปช่วยต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ ที่วิไปแฝนเอาไว้นั้นต้อง ก็เลยไปช่วยเขามาเห็นไหม ขนาดมืดตื้อๆข้างนอกเนาะหนาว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 ไปดูต้นไม้ที่ช่วยเขามา ไปช่วยต้นไม้เข้ามาดูนี่ เมื่อวานนี้พริกเอาพริกเก็บใส่ตู้เย็นหมดแล้วค่ะ เพื่อนๆเขานี่ไปช่วยต้น เหมือนผมยาวเนาะ ไปช่วยต้นเอาเข้ามาข้างในบ้านค่ะ หน้าร้อนวิก็ไปแฝนไว้ต้นไม้ แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆ เมื่อวานพริก3ต้นแล้วก็แถมไอ้ปกติมี3กระถาง มีเพื่อนๆเข้ามาขอใครอยากได้อะไรก็เอาไป เพราะว่าวีวี มันหนาวนี่ไงไปช่วยต้นมา มันหนาว อันนี้ต้นเฟิร์นเป็นอย่างบ่เอิญเนาะไอเห็นไหมหนาวต้นเฟิร์นใบหยิกหมดแล้วนะ ไปช่วยต้นไม้มา ไปอุ้มเข้ามานะคะ ก็เก็บสวนหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะอยู่ ได้แต่ในบ้านถ้าออกไปข้างนอกเดี๋ยว ดูสิมันหนาว เอ้ามันหนาวแล้วเปลี่ยนสีสีแดงสีเขียว เอาแฝนไว้ก่อน เอาแฝนไว้ก่อนเพราะว่ามันหนาว หนาวแล้ว หน้าหนาวก็จะต้อง ใส่ชุดเซ็กซี่ไม่ได้ถ้าข้างนอกก็ต้องใส่ยักเก็ต ใส่ยักเก็ตเวสเตอร์ถุงเท้ารองเท้าบูท สัญญาหน้าหนาว สัญญาหน้าหนาว มืดเดี๋ยว ไปดื่มกาแฟกับวิวีก่อน วันนี้กาแฟอยากเอากาแฟสด เปิดเครื่องกาแฟก่อน ไปดื่มกาแฟหรือจะดื่มเมื่อวานดื่มชา หอมหอมชาขิงข่าตะไคร้ นะคะใครอยากมาดื่มกับ Vivi มาดื่มสิ เอาสักแก้วไหมเปิดกาแฟอยู่ไหนเครื่องกาแฟ เครื่องกาแฟอยู่ไหน เปิดเครื่องกาแฟก่อน กาแฟอยู่ไหนมีแต่น้ำ เอาแก้วมาใส่หน่อยกาแฟอยู่ไหน ดื่มกาแฟไหมเสียงดัง เดี๋ยวจะปิด จะเอา แก้วใหญ่ๆอย่างนี้แหละ มันก็มืดแท้ มันหนาวมันก็มืดนะ เดี๋ยวเปิดเครื่องกาแฟเอ้าคือมืดแท้ Vivi ไหม เดี๋ยววิจะย่างปลาวันนี้เมนูเอาคือมืดจังเลย ทำไมมืด เปิดไฟก่อน ดื่มกาแฟกับ Vivi ไหมคะ กาแฟสักแก้วไหมเดี๋ยวเอา เปลี่ยนแก้วเอาแก้วใหญ่ๆแก้วใหญ่ๆแก้วกาแฟถ้วยกาแฟร้อนๆดื่มกาแฟร้อนๆไหมคะ ดื่มกาแฟกับ Vivi เอาก็เสียงดังที อันนี้เป็น กาแฟนี้จะเอา ถ้าเราไม่ชงเราก็ แต่มันจะหอมหอมเห็นไหมคะเป็น ด้านหลังนี้เป็นเมล็ดกาแฟสด เมล็ดกาแฟ ด้านหลังนะใส่แล้ว เมล็ดกาแฟ ใส่กาแฟสดลงไปแล้วก็ เอ้าพังสละ ปิดฝาก่อนปิดฝาก่อนนะคะ ปิดฝาใส่เมล็ดกาแฟข้างหลัง นะคะ เมื่อวานพริกเพื่อนๆเขาแล้วก็ต้นไม้ก็ให้เขาไปหมดแล้ว เมื่อวานเพื่อนๆเขามาขอพริกนี่อ๋ออันนี้น้ำกรอง เป็นน้ำกรองเวลาจะใส่เครื่องกาแฟต้องกรอง อันนี้จะมีอะไรเอสเปรสโซ่เขาก็จะมีบอกว่าจะกดอะไรอันนี้ น้ำร้อนถ้าน้ำร้อนก็เอาตรงนี้ นะคะ ด้าน อันนี้ก็จะเป็นน้ำอันนี้ ด้านข้างเติมน้ำ ไป จะดื่มกาแฟธรรมดาไม่เอาเอสเปรสโซ่หรอก เอา double เอา แก้วนี้ไม่เอาเอาแก้วเสียงดังเนาะ สักแก้วไหมคะ กาแฟสดกาแฟสด ร้อนร้อนดื่ม แก้หนาวแก้หนาว เห็นไหม อันนี้กาแฟสดที่เป็นเมล็ดนะเขาคั่วหอมหอม ออกมาไหน สักแก้วไหมคะ?